สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่ในสวนในระเบียงนะคะ วันนี้นะคะฝนตกหนักมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่เช้านะคะเพิ่งจะซานะคะ ก็เลยออกมาทำสวนนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าวันนี้จะเบามากเลยนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาปลูกดอกไม้ที่ซื้อมาวันก่อนนะคะ ยังไม่ได้ปลูกนะคะ คือต้นนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้อ่า Calla Lily นะคะของของเราอ่าตัวนี้เป็นสีส้มนะคะนี่ค่ะ สีส้มสวยมากๆวันนั้นเราซื้อมาสองสีนะคะ จะมีสีส้มกับสีออกเบอร์กันดี้แดงๆม่วงๆนิดนึงนะคะตัวนั้นนะคะเป็นของแม่นะคะ ตัวนี้ของเราเป็นสีส้มนะคะเนี่ยค่ะเราชอบตรงนี้ใบเขาแบบมีจุดด้วยนะคะ สวยดีค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาปลูกลงกระถางนะคะ งั้นเดี๋ยวไปทำด้วยกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายๆนะคะ วันนี้นะคะ Calla Lily นะคะ เป็นไม้หัวนะคะ เขาอะค่ะชอบอได้ทั้งแดดแล้วก็ได้ทั้งร่มนะคะ ก็คืออขอให้มีน้ำแฉะๆนิดนึงนะคะ เพราะเขาชอบดื่มน้ำเยอะนะคะเราปลูกไว้ใกล้ๆกับต้นผีเสื้อราตรีนะคะ ซึ่งต้นนี้ก็เป็นไม้หัวเหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็สวยนะคะ เราคิดว่าตรงนี้ถ้าใส่ไม้หัวน่าจะสวยนะคะ แล้วก็จะเพิ่มสีส้มลงไปกับมุมนี้นะคะ เพราะว่ามุมนี้เนี่ยด้านบนจะเป็นต้นเจเรเนียมนะคะ นี่ค่ะเจเรเนียมใบไอวี่นะคะเขาสวยมากเลยนะคะ ในตะกร้านี้นะคะมีสองสีนะคะ เป็นสีออกขาวขาวชมพูอ่อนนะคะ แล้วก็ชมพูเข้มนะคะ ตอนนี้จะดูเหมือนมีใบไอมีดอกนะคะ สีน้ำตาลด้วยนะคะ เพราะว่าเขากำลังจะแก่นะคะแล้วเป็นเมล็ดนะคะ เพราะว่าเราต้องการเก็บเมล็ดนะคะ เราก็เลยปล่อยทิ้งนะคะ จะไม่เด็ดออกนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นช่วงที่เราไม่อยากจะเก็บเมล็ดนะคะ เราสามารถตัดแต่งได้เลยนะคะ ให้เหลือแต่ดอกที่สวยๆนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นอีกตะกร้าหนึ่งที่เราทำไว้นะคะ ตะกร้านี้ก็น่ารักค่ะ ตะกร้านี้เป็นสเตรปโตคาปัสนะคะ แล้วก็บีบีโกเนียนะคะ นี่ค่ะ ดอกเขาน่ารักมาก ช่วงนี้เขากำลังมีตุมๆนะคะ แล้วก็บีโกเนียทนมากๆเลยค่ะ ตรงนี้ได้แดดวันละชั่วโมงหนึ่งนะคะ ที่เหลือก็เป็นร่มนะคะ ด้านข้างก็เป็นไม้อวบน้ำนะคะ ยังอยู่ดีนะคะ ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ เราไม่ได้รดน้ำเลยนะคะ <laughs> คือจัดไว้อย่างนี้แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เลยนะคะ น่ารักดีค่ะ มีสีออกฟ้าๆด้วย มุมนี้นะคะ นอกจากตะกร้าสองตะกร้านี้แล้วนะคะ ก็จะมีกุหลาบนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเราปลูกไว้เมื่อ ตั้งแต่ประมาณ ห้าหก สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เพราะว่าเราย้ายอับราฮัมดาร์บี้ออกไป แล้วก็เอาต้นนี้มาใส่เลยนะคะ ต้นนี้เรียกว่าเซนสวีทันนะคะอตอนปลูกเราไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่าต้นเขาน่าเกลียดมาก <laughs> คือแบบต้นโทรมมาก เราซื้อมาดองไว้ แล้วก็แบบรู้สึกแบบเออเกรงใจไม่อยากให้ใครเห็นตอนที่เขาไม่สวย แต่ตอนนี้เขาแตกนะคะ ครั้งนี้นะคะเราใส่แค่ต้นเดียวนะคะ มีอะไรมาขึ้นในกระถางเขาด้วย เดี๋ยวดึงออกกัน พวกวัชพืชนะคะ ก็ต้นนี้นะคะชื่อเซนสวีตันนะคะ เป็นดอกไม้เลื้อยนะคะ สีชมพูแล้วก็ยังไม่เคยเลี้ยงนะคะ เราซื้อมาเห็นเขาขายในออนไลน์นะคะ ก็เลยลองสั่งมา ก็ตอนที่ซื้อมาเนี่ยเขาก็สวยนะคะ แล้วเราซื้อมาดองไว้นานมาก ใบก็ร่วง แล้วก็เด็ดใบออกแล้วก็เอามาปลูกนะคะ ตอนนี้ใบเขาก็กลับเข้ามาละ เดี๋ยวอีกไม่นานนะน่าจะได้เห็นดอกแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ นี่ค่ะใบเขาจะออกแหลมๆแบบนี้นิดนึง ใบก็สุขภาพดีอยู่นะคะ ใบแตกใหม่ค่ะ นี่ค่ะ ยอดแดงๆ ตรงนี้แทบไม่ได้แดดเลยนะคะ ช่วงนี้น่าจะได้ประมาณวันละแบบสามชั่วโมง นี่ค่ะ นี่เป็นต้นอับราฮัมดาร์บี้นะคะ ที่เราย้ายออกมานะคะ ในกระถางที่เซนสวีตันอยู่นะคะ ก็คือมีสองสองต้นนะคะ อีกต้นหนึ่งย้ายไปไว้สวนหน้าโรงจอดรถนะคะ ตอนนั้นตอนนี้สวยมาก แล้วต้นนี้คืออีกต้นหนึ่งอยู่ในกระถางเขาอาจจะช้านิดนึงนะคะ ก็มียอดแดงๆออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราเอาเขานอนแบบนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอยากจะให้ช่อเขาตั้งขึ้นนะคะ เพราะว่าโดยธรรมชาตินะคะ ต้นไม้นะคะ เขาจะตั้งขึ้นบนนะคะ ก็เราลองเอามาใส่ตะแกรงไว้นะคะ ตอนนี้เท่าที่ดูนะคะ เขาก็โอเคมาจนถึงมาจนถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็ตั้งแต่ตรงนี้ไปก็แห้งเดี๋ยวเราต้องตัดทิ้งนะคะ ค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ ปลูก Calla Lily นะคะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะ เราชอบต้นนี้มากเลยนะคะ เพราะว่าเราชอบสีแล้วก็ชอบใบของเขานะคะ เรากะว่าอ่าตอนนี้เอาใส่แต่กระถางไว้นะคะ เดี๋ยวถ้าเขาขยายเพิ่มนะคะ ก็จะแบ่งแยกหน่อของเขามาปลูกนะคะ แล้วก็ใจจริงอ่ะอยากจะเอาไปปลูกลงดินที่สวนที่มีร่มนะคะ ก็คือเอาไว้เป็นแบบว่าให้มีดอกไม้หลายๆชนิด ให้แบบมีใบที่แบบทั้งใบฟูฟ่องแล้วก็ใบเป็นใบใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเขาโตแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนะคะ ตอนนี้ก็คือถือว่าสวยแล้วนะคะ แล้วก็หวังว่าเขาจะแฮปปี้ตรงนี้นะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ